ง่ายกว่าอะไรประมาณนี้ อันนี้ใช่ไหมมันเป็นแชทนี้ใช่ไหม ที่ผมรู้มาคือได้เงินสปอนมาประมาณ170,000จากพี่เปาอาจจะมากหรือน้อยอันนี้ผมไม่แน่ใจครับ มัน ราคาคอมกูเลย170,000แล้วพอได้เงินมาก็ไม่ได้บอกใคร แต่ผมคาด ว่ามีคนรู้เห็นด้วยประมาณ 4-5 คน แล้วก็บอกให้ คนที่ stream ใส่โลโก้ I have you ใส่โลโก้มานานอยู่พอรู้เรื่องก็เลยเอาออกกรรม แล้วคนที่ใส่โลโก้ได้ส่วนแบ่งไหม ไม่ได้เลยครับ ผมก็ stream ครับ แต่ ตอนนี้หยุดไปแล้ว คนในแก๊ง stream เยอะครับตอนนั้น แล้วก็รวมตัวกันไปขอสปอนจากพี่เปาในเมือง ตอนนั้น เขาทำโมเดล ร้าน I have ในเมืองก็เลยรวมตัวกันไปขอสปอนครับ คือ ต้องบอกก่อนนะเว้ยว่านิสัยพี่เปาอ่ะ นิสัยพี่เปานะ เวลาใคร
ปากกระปุงปุงปากกระปุงปุงเฮ
น้อยคนอ่ะที่ไปขออะไรเงี้ยมันก็มีแหละ
ปากกระปุงปุงปากกระปุงปุงเฮ
แกก็ให้ แต่ส่วนมากอ่ะเวลาแก๊งใช่ไหมครับ เวลาแก๊งนะพี่เปาอ่ะเขาจะเดินมาขอมาบอกเอง เฮ้ย ในเสื้อเขาจะพูดประโยคนี้เสมอ เฮ้ยในเสื้อขาดอะไรไปหรือเปล่าวะ ขาดโลโก้อะไรไปหรือเปล่าวะ อันนี้คำพูดพี่เปาถูกไหม คำพูดพี่เปา มันไอเรื่องเด็กแบบคนเดินไปขอแบบรวมตัวกันไปขอสปอนพี่เปาอ่ะมันใครจะไปกล้าขอ เพราะว่า เอาไอ้เหี้ยถ้าเขา ยังไงมัน ic อยู่อ่ะอยู่ดีไปขอ oc เงี้ย ถูกไหมไอ้ผมบอกก่อนนะ เวลาแกพูดอะแกชอบพูดประโยคนี้ไอ้ในเสื้อมันขาดอะไรไปหรือเปล่าวะ เหมือนอะไรขาดอะไร I have เนี่ยแหละ อะไรอย่างเงี้ยแหละแกชอบพูดถูกไหม นี่ผมรู้เกิดขึ้นตัวผมครับ แต่ผมไม่ได้ พูด ไม่ได้ครับตอนนั้นระยะเวลานานมากครับ น่าจะช่วงหลังตีกลับดูไว้ อันนี้ผมให้ดูก่อนนะ เดี๋ยวผมให้ดูรูปนะ มันเป็นรูป ที่ผมซื้อ มีสลีป อันนี้ผมมีสลีปอยู่นะ อ่ะ อันนี้ผมโอน 15,900 ก็คือค่าเก้าอี้ที่ผมซื้อ อันนี้เก้าอี้นะ อันนี้ 2,000 อะรู้ ไม่รู้ค่าอะไร ค่าอะไรไม่รู้ แต่โอนไป อันนี้โอนไป ไม่รู้ค่าอะไร อ่ะ อันนี้ค่าคอม แต่คอมมันราคา170,000ใช่ไหม พี่เปาก็สปอนให้ คือผมอาจจะซื้อ ผมจะซื้องบ 200,000 แต่พี่เปาให้โอนเท่านี้แต่ผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับ
ปากกระปุงปุงปากกระปุงปุงเฮ ปากกระปุงปุงปากกระปุงปุงเฮ
สปอนของแก๊งเลยนะเพราะว่าผมก็มีรายได้อยู่ถูกปะผมไม่อยากเอาแบบว่าเอาเปรียบน้องๆหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมก็มีรายได้อยู่อ่ะเห็นไหมดูจากการโอนใช่ไหมอันนี้120,000ค่าคอม อันนี้7,000ค่าคีย์บอร์ดอันนี้คือผมซื้อส่วนตัวนะ ผมไม่ได้ขอเขานะผมไม่ได้ขอเขาทุกอย่างนะ อันนี้ไม่รู้ค่าอะไรหลายๆอย่างเนี่ย20,000เนี่ยผมก็ไม่รู้ค่าอะไร นั่นแหละ เข้าใจไหม อันนี้ผมให้ดูนะอันนี้เป็นสลีปนะ เข้าใจไหมอันนี้คือสลีปนะนี่ผมไม่ได้ลบนะอ่ะดูเดี๋ยวให้ดูวันที่เดี๋ยวดูวันที่ ดูวันที่นะครับ วันที่22 กุมภา อันนี้ผมโอนส่วนตัวอันนี้24 ธันวา18 มกราปี65อันนี้กรกฎาปะวะ22ฮะ อ่ะนี่23 ธันวา เห็นไหม อันนี้เป็นช่วงที่ผมอยู่ในค่ายอะไรวะค่ายป่า ใช้คำว่าค่ายป่า ผมมีรายได้จากตรงนั้นไงเข้าใจไหม ค่อนข้างเยอะ อมน้อง อมพี่อมลูกอมมาล้าง เนี่ยผมก็มีสลิปโอนทุกอย่างอะไรทุกอย่าง อ๋ออันนี้เป็นตัวอย่างนี่ว่ะ เจ๊ส่งมาให้ กูตกใจแล้วก็สลิปหลุดอีกอันหนึ่ง อันนี้ผมพูดให้ฟังนะผมชี้แจงในส่วนของ DG นะ เข้าใจไหม คือผมบอกกับพี่เปาว่าการที่จะเรารับเงินสดอะมันไม่โอเคอยู่แล้วผมบอกว่าไอพี่เก็บตรงนั้นไว้แต่ถ้าแบบว่ามีอะไรที่แบบมันพังอะไรเงี้ยแก๊งน้องผมแบบของมันพังเงี้ยผมขอไปเบิกกับพี่ได้ไหมพี่เปาโอเคโอเคผมก็ที่ผมเบิกไปนะในส่วนของ DG ก็มีแค่เมาส์กับ CPU ให้ไอมี่อ่ะกับแมวน้ำสองคนกิกิมิซากิอ่ะ สองคนผมก็เบิกแค่นั้นไม่ได้อะไรเพิ่มเลย เข้าใจไหมผมไม่ได้ทำอะไรเลย อยากรู้ว่ะ ใครมันพิมพ์วะเนี่ย แต่ช่วงนี้มันมีดราม่าเกี่ยวกับดีจีที่มันเสกใช่ไหมผมก็ แล้วดีจีมันก็ยุบด้วยแล้วผมก็แบบเกรงใจพี่เปาก็เลยแบบไม่ค่อยขอไม่ขอเลยดีกว่า 150,000สปอนเยอะจังอะรออะไรอะ อันนี้ผมพูดในมุมผมนะผมโชว์สลิปอะไรให้เห็นแล้วนะว่าผมโอนเองอะไรเองนะ แล้วไปว่าพี่เปานู่นนี่นั่นอะไรนะโอ้ คืออมเงินอะไรอะผมยังไม่รู้เรื่องเลยที่ผมงงมากเลยคืออะไรวะมันแบบอมเงินอะไรวะอะไรวะ แล้วผมจะไปทำอย่างนั้นทำไมอะในเมื่อแบบ พี่เปาก็พี่ผมคนในเนาะคนในแก๊งก็น้องๆเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยพี่ พี่เปาไม่นะพี่เปาไม่ให้เลยพี่เปาไม่ได้พี่เปาไม่ได้ให้เลยเออพี่เปาจะให้ทำไมล่ะ ผมบอกกับพี่เปาว่าเอ้ยพี่ถ้ามีคนมาขออะไรอ่ะ ก็ปกติอยู่แล้วใช่ปะเพราะว่าคนผมกับพี่เปาอ่ะแบบก็รู้จักกันใช่ไหมเวลาแบบคุยอะไรกันพวกงานอะไรเงี้ยผมก็ต้องเป็น contact ที่แบบคุยกับแกก่อนถูกปะล่ะ เวลาขอของอะไรเงี้ย ก็ผมไม่เอาจริงๆอ่ะ ลงข่าวได้ครับโหนกระเต็งอ่ะผมไม่ว่าเลย ลงได้ ไม่ว่าเลย แต่แบบอย่าแบบใช้ความคิดเห็นส่วนตัวในการออกสื่อเลยเอาจริงๆอ่ะ เนี่ยอย่างเช่นเงี้ยพูดไม่กดไมค์ ด้วยถ้ากดก็อดของสิอย่างเงี้ย เป็นสื่อครับเข้าใจไหมครับว่าเป็นสื่อต้องเป็นกลางเว้ย ไม่ว่าหรอกที่จะแบบว่าเอาอะไรมาลงอ่ะไม่ว่าหรอก เนี่ยคนเรามีสิทธิ์ เดี๋ยวคนมันก็คิดกันเองแหละเราแค่ลงข่าวพอเว้ยเดี๋ยวคนมันก็คิดกันเองแหละเดี๋ยวคนก็พูดกันเองแหละเราไม่ต้องไปพูดยุยงปลุกปั่นดิเออ ถูกปะล่ะเดี๋ยวคนมันก็พิมพ์กันเองเดี๋ยวเม้นต์ก็พิมพ์กันเอง อะไรประมาณนี้ พี่เปาเขาไม่ได้ให้ใครอยู่แล้วเรื่องเงินสดอะไม่ต้องห่วงหรอก ผมไม่รู้ ได้เงินหรือเปล่าก็สรุปบอกว่าไม่ผมไม่ได้เงิน ผมไม่ได้เงินดีจีไม่ได้มีเงินส่วนนั้นไม่ได้แบบรับเงินสดเข้าใจไหม อันนี้พูดครั้งสุดท้ายนะ ก็จะเป็นแบบรับของแบบของที่พี่เปามีอยู่แล้ว พี่เปามีอยู่แล้วเช่นเอ้ยเช่นน้องน้องผมเมาส์พังใช่ไหมก็บอกผมผมก็จะไปแบบบอกพี่เปาให้พี่เปาพี่ผมขอเมาส์ตัวหนึ่งเมาส์อะไรก็ได้เข้าใจไหมแบบเอาเมาส์ไว้แค่เมาส์อะไรก็ได้เมาส์สำหรับเล่นเกมพี่เปาก็จะถามมาเมาส์เล่นเกมหรือทำงานล่ะอะไรอย่างนี้ มันไม่มีอะไร แค่คืออารมณ์แบบว่า คนมันพูดปากเปล่าไม่ได้หรอกมันก็ต้องมีอะไรที่มันเห็นนิดนึงอะ <laughs> ทำไมลูกโซ่สีน่ารักจังวะ คิ้วเข้มๆอะคิ้วเข้มๆอะไอโซ่อะ สาวคิ้วเข้มอะแค่นั้นแหละ มันไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรจริงๆก็เนี่ยแต่ที่เห็นเลยมันมีแค่นี้แหละ อมจริงกูไปซื้อของเล่นแล้วไอโซ่ไอเหี้ย กูไปซื้อรถขับและไอ้คิดทุกวันนี้กูยังไม่มีรถขับเลย กูไปซื้อมอไซค์มาขับและไอ้เหี้ย อมจริงอมก็เชี่ยละ เผื่อคนยังไม่เห็นอะให้ดูให้ดูให้ดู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  ดูครั้งสุดท้ายนะเป็นสลีปนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เอค่าเก้าอี้อันนี้จำได้ค่าเก้าอี้อยู่ อันนี้ค่าอะไรไม่รู้โอนไปโอนไปไอแฮปอะดูวันที่นะ เอออันนี้ค่าคอม อันนี้สปอนส่วนตัวนะบอกก่อน มันก็มีแชทในการคุยอะ ทุกอย่าง ได้เลยพานุพงศ์สัตว์ โอ้ยเหนื่อยมึงวะ อันนี้ค่าคีย์บอร์ดคีย์บอร์ด Logitech ที่ใช้อยู่ก็ ตัวอะไรวะ G910 ป่ะเอ้ยก็เอ้ยก็901ป่ะใช่ป่ะวะ กูลืมละยี่ห้ออะไรวะ เอ้ยรุ่นอะไรวะอ๋อ G 13 G913 อ่ะโอนเองโอนเองอะไรเองนักเลงพอเห็นปะ ไม่เกี่ยวโหอันนี้ค่าอะไรไม่รู้รวมๆหลายๆอย่างจำไม่ได้ละ เห็นปะ โอ้โธ่ คุยอะไร ผมก็เต็งจะคุยอะไรมึงเอาไปพูดขนาดนั้นมึงบอกจะคุยไอ้เหี้ย มึงเอาไปโพสต์ขนาดนั้นน่ะกูเสียหายแล้วบอกกูจะเอาไปคุย เพื่อ เอากูไปแขวนซะขนาดนั้นน่ะไอ้เหี้ย ไม่ถามเลยกูสักคำเลยเออแบบว่าไอ้ทักมาแบบว่าเอ้ยอันนี้จริงป่ะครับคุณป๊อปคุณมีอะไรที่มาหลักฐานยืนยันไหมว่าคุณไม่ได้ทำ แล้วถามก่อนก็ได้เออแบบว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างงี้เออก็จะแบบเราก็จะเอาสลิปให้ดูอะไรอย่างงี้เออว่าเราไม่ได้ทำอะไรเงี้ย นักข่าว ชอบไปถามผู้ประสบภัยที่เฉยคนตีน ยอมรับครับ20%นะยอมรับไม่แถอะไรทั้งนั้นแหละถ้าพูดอะไรมาก็บอกว่าเสกร้อยก็เสกร้อยยอมรับไม่แถแล้ว ก็พูดหมดแล้ว ยอมรับใครพูดมาเรื่องเกี่ยวกับเสกยอมรับหมดแหละ ถ้าไปปลุกแต่งเองก็แหละตามนั้นแหละ แล้ว170,000มันราคาพอกับค่าคอมเลยไงเออแล้วมันก็ตรงกับผมเลยถูกปะล่ะ ค่าคอม170,000ใช่ไหม มันตรงแบบเป๊ะๆเลยมันก็เลยแบบเอ้ยมันก็ กูปะวะ กูเลยแหละ เจ้าขี้อมเงินไงไอ้เฮียโซ่ถ้ามึงไม่หยุดพูดนะไอ้สัตว์ชอบเป็นเฮียอะไรชอบให้โดนด่า เดี๋ยวว่าผมมีคลิปอยู่